เฟรม เฟรมน้องเฟรมไปไหนคะ
พี่เชียร์ช่วยหนูด้วย
เอ้า ลงไปทำอะไรตรงนั้น เล่าขึ้นมา
หนูจะไปดูเขาทำอะไรกัน
อือหือ
เนี่ยมันลื่นตกน้ำเลยเนี่ย
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเกลลีพรากรชื่อเล่นเชียร์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงศิรามนปิ่นสุวรรณชื่อเล่นเฟรมค่ะ
ท่านผู้ชมคะ พื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นพื้นที่สุดท้ายที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เพื่อจะออกสู่ทะเลอ่าวไทย หลายคนนะคะ เรียกพื้นที่นี้ว่าเมืองน้ำกร่อย เนื่องจากมีส่วนผสมจากน้ำจืดและน้ำทะเล
แน่นอนค่ะพื้นที่ย่อมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ทั้งสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มค่ะที่มีมากจนประชากรส่วนใหญ่นำมาประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองคือการเลี้ยงกุ้งปูทะเลตลอดจนหอยแครงและหอยแมลงภู่ที่เป็นสัตว์น้ำเค็มนอกจากนี้ยังได้ของแถมจากปลาหมอเทศหรือปลากระบอกที่เป็นสัตว์น้ำกร่อยค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะ ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำที่เขาเรียกกันว่าท่าวัง เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เดี๋ยวนี้นะ
ที่นี่คือหมู่บ้านสาขาอำเภอพระสมุทรเจดีย์มองรอบตัวค่ะเราสิคะมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยใช่แล้วค่ะที่นี่คือสถานที่ประกอบอาชีพของประชาชนคือการทำบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการจำหน่ายค่ะ
หมู่บ้านนี้นะคะ มีอายุยืนยาวกว่า สองร้อย ปี ชาวบ้านที่นี่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อาศัยการเลี้ยงสัตว์น้ำในการดำรงชีวิต แล้วแน่นอนค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ตกทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ย่อมมีมากมาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมกันค่ะ นี่ไงจ้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
พี่เชียร์คะนี่คือสินค้าโอท็อปบ้านสาขาเหรอคะ
ใช่จ้ะที่เนี่ยเขาเด่นเรื่องกุ้งเหยียดนะที่พี่จะพาไปดู
เหรอ ค่ะ พี่เชียร์คะแล้วทำไมมันถึงไม่งออ่ะ
ก็นี่มันกุ้งเหยียดไงจ๊ะคุณป้าคะหนูอยากรู้ว่าการถนอมของอาหารของที่เนี่ยเป็นยังไงหนูขอชิมหน่อยได้ไหม
ป้าให้ตรง
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวานเนาะอร่อยอร่อยมาก
เค็มๆหวานๆ
นี่เฟรมอยากรู้ไหมว่าเขาเอากุ้งที่ไหนมาทำ
อยากรู้ดิพี่เชียร์
โอ้ยพี่จะพาไปเราจะไปดูกันนะคะว่าเขาเอากุ้งจากไหนมาทำกุ้งเหยียดกันค่ะไป
เหยียดก็แล้วก็ลูกนะ เอากุ้งมาใช่ไหมลูกเราเราก็จับกุ้งเนี่ย
ค่ะ
เหยือดกำให้ตัวตรงๆแล้วใส่ใส่เรียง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 ขึ้นมา
เรียงในซึ้งเหรอ
ใช่เรียงเรียงใส่หม้อนะลูกนะ
หม้ออ๋อหม้อ
อืมหม้อเรียงเรียงขึ้นมาลูกแล้วก็เอาเกลือกับน้ำตาลเนี่ยโรยโรยแล้วก็เรียงกุ้งมาเป็นชั้นอีกอะแล้วก็โรยเขาจะโรยเป็นชั้นชั้นเรื่อยไปแล้วก็อัดอืมทับให้แน่น แล้วก็ใช้
ไม่ให้กุ้งลอย
อืมไม่ใช้ให้มันเหยือดไงลูกจะทับให้แน่นแล้วกุ้งจะเหยือดตัวใช่ไหมลูกแล้วก็ใช้ ใช้เขียงก็ใช้ไม้อะไรเป็นแผ่นๆนะทับ ทับไปเลยทับให้มันแน่นเนี่ยแล้วก็ตั้งเตา ก็จะเดือดมันจะแน่นจนใกล้รู้สึกว่าสักพักใกล้จะแห้งใช่ไหมลูก ก็เปิดอย่างเงี้ยเนี่ยกุ้งจะเหยือดตัวอย่างนี้นะลูก
ค่ะ อืมค่ะ
จะเหยือดตัวตรงสวยลูก
กุ้งนี่ใช้กุ้งธรรมชาติทำ
ใช่ลูกกุ้งธรรมชาติ
อ๋อ
ใช้กุ้งรูและกุ้งรูก็ได้นะเรียกกุ้งขาวก็ได้ลูก
อ๋อ
กุ้งรูโดยมากจะที่เขาต้มเราจะใช้กุ้งรูใช่ไหมลูกกุ้งรู
อืม
มันจะสวย จ้ะ
ค่ะ
แค่นี้
ชาวบ้านแถวนี้นี่ทำกุ้งเหยียดกันเองเป็นหลายบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ลูก
คุณยายคะช่วยบอกวิธีการเลี้ยงกุ้งจากธรรมชาติหน่อยได้ไหมคะ
กุ้งธรรมชาติก็ไม่มีอะไรนะลูกนะเราก็ดูดเลนดูดเลนเนี่ยเราก็จะโกกเข้าน้ำเข้าน้ำออกลูกนะเปิดเข้าน้ำเข้าน้ำออกอย่างเงี้ยรีเข้ารีออกใช่ไหมลูกระบายระบายเข้าก็เลี้ยงว่าผนังเราก็จะกักไว้
ค่ะ
จะกักไว้ประมาณสัก เดือนเงี้ยมันก็จะโตขึ้นใช่ไหมโตขึ้นแล้วก็ เราก็เปิด
แล้วระยะที่นำไปขายได้ค่ะกุ้งธรรมชาติก็ประมาณกี่เดือนคะ
กุ้งประมาณธรรมชาติเลย สักสองเดือนก็นั่นแล้วลูก
คุณป้าเลี้ยงกุ้งมากี่ปีแล้วอะคะ
เลี้ยงมาเนี่ยเหรอผมบาง ป้าเกิดมาก็พ่อแม่ก็ทำวังกุ้งมาเลยลูกก็จะทำวังกุ้งมาตั้งแต่
โอ้โห หรือว่า
จำความได้ก็พ่อแม่ ป้าก็ทำวังอย่างเงี้ยทำวังเลี้ยงกุ้งธรรมชาติอย่างเงี้ยลูก
โอ้
เมื่อสมัยก่อนเขา นี่ก็สมัยนี้ก็แบบนี้แล้วกันลูก
แม้การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นตามการหมุนของโลก แต่ทุกท้องที่ย่อมต้องมีประวัติศาสตร์ส่วนที่ดี จะได้รับการจารึกและถ่ายทอดจากคนรุ่นหนึ่งสู่คนรุ่นต่อไป ที่เราเรียกกันว่าภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ค่ะ และที่นี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ยังรักษาภูมิชาวบ้านไว้อย่างเหนียวแน่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ